สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระครับ คุณผู้ชมครับ โรคข้อและกระดูกสันหลังอักเสบนะครับ เป็นโรคที่พบได้ในคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะมีอาการปวดหลังปวดตามข้อเป็นเป็นหายหายเรื้อรังไม่หายสักทีแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอาการปวดของโรคเนี่ยฮะจะเป็นอาการปวดที่ค่อนข้างจำเพาะและแตกต่างจากอาการปวดทั่วๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีอาการเหล่านี้นะครับก็ควรจะรีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อนั้นเนี่ยมีอาการผิดรูปและสร้างความพิการขึ้นมาได้ในอนาคตครับ ในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอและได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงปวีณาเชี่ยวชาญวิศวกิจจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคข้ออักเสบและกระดูกสันหลังอักเสบว่าคืออะไรนะครับจะมีแนวทางในการรักษาและป้องกันได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ปวีณา
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยมีอาการปวดหลังปวดข้อปวดเป็นหายเรื้อรังนะครับซึ่งบางครั้งมันอาจจะเข้าข่ายได้กับโรคข้อและกระดูกสันหลังอักเสบนะฮะอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ครับว่าโรคนี้มันคืออะไรครับ
โรคนี้นะคะก็ตามชื่อเลยค่ะมีทั้งข้อแล้วก็กระดูกสันหลังอักเสบได้นะคะซึ่งกลุ่มนี้อันนี้จริงๆเราต้องเรียกว่ากลุ่มโรคค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นกลุ่มอาการที่มีโรคจำเพาะเข้าไปข้างในอีกหลายโรคนะคะ
อืมครับ
โรคที่มีความจำเพาะได้แก่โรคกระดูกสันหลังอักเสบชนิดติดยึด
อืม
ข้ออักเสบสะเก็ดเงินนะคะโรคข้ออักเสบ
ครับ
reactive นะหรือว่าโรคข้อและกระดูกสันหลังอักเสบที่สัมพันธ์กับโรคที่มีลักษณะของลำไส้อักเสบเรื้อรัง
อ๋อครับ
นะคะก็จะมีหลายโรคในกลุ่มนั้นนะคะแต่ก็จะมีข้อบางคนก็จะมาด้วยข้ออักเสบอย่างเดียวบางคนก็จะมาด้วยกระดูกสันหลังอักเสบอย่างเดียวบางคนก็มาทั้งคู่บางคนก็จะมีกระดูกยึดเกาะเส้นเอ็นอักเสบมีเส้นเอ็นอักเสบได้มีความแบบหลากหลายของอาการค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วสาเหตุพวกนี้เกิดจากอะไรครับ
ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะแต่ว่าปัจจัยหลักๆเขาเชื่อว่าเป็นพันธุกรรมซึ่งพันธุกรรมมีความหลากหลายของในแต่ละโรคย่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีตัวกระตุ้นค่ะเช่นอาจจะมีความไม่สมดุลของจุลชีพในลำไส้ซึ่งปัจจุบันเราก็ให้ความแบบใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นมีประวัติเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของตำแหน่งกระดูกและข้อบ่อยๆเช่นการใช้งานหนักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งบางครั้งเขาเชื่อว่าจะเกิดจากการติดเชื้ออันนี้จะเห็นได้ชัดกับโรคข้ออักเสบ
ครับ
reactive ส่วนใหญ่จะมีการติดเชื้อนำมาก่อนแล้วก็มีอาการทางข้อตามมาค่ะ
อืม ครับอาจารย์ครับแล้วจะมีแนวทางในการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการซักประวัตินะคะแล้วก็ดูว่ามีอาการอะไรบ้างระบบไหนบ้างลักษณะของข้อที่มีอักเสบเนี่ย เข้ากับโรคอื่นอีกไหมบางทีเราจะต้องมองโรคอื่นออกเนี่ยออกคือแยกโรคออกไปอะค่ะอย่างเช่น ข้ออักเสบเกาต์นะคะหรือโรคข้ออักเสบติดเชื้ออะไรต่างๆนะคะรวมทั้งบางทีเราก็จะมีภาพถ่ายทางรังสีของข้อนะคะเพื่อช่วยในการยืนยันว่าเออเป็นโรคนู้นโรคนี้ที่คิดเอาไว้นะคะรวมทั้งบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการตรวจพันทางพันธุกรรมด้วยอย่างโดยเฉพาะโรค โรคกระดูกสันหลังอักเสบชนิดติดยึดเราก็จะเน้นการตรวจพันธุกรรมเข้ามามีส่วนมีบทบาทค่อนข้างสำคัญ
ครับ
สำหรับเรื่องของโรค ข้ออักเสบ reactive เนี่ยนะคะก็คือเป็นการติดเชื้อบางอย่างแล้วมีอาการของข้อถัดมาเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมว่ามีการติดเชื้อนำมาก่อนจริงไหมเชื้อนั้นอธิบายได้กับโรคหรือเปล่ามีมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วคนไข้ถ้าเกิดเขามีอาการปวดหลังหรือปวดข้อเดิมอยู่เนี่ยจะมีอาการอะไรที่บ่งชี้ได้ไหมครับว่าเป็นอาจจะเป็นโรคข้อหรือกระดูกสันหลังอักเสบประมาณเนี้ยครับ
ส่วนส่วนใหญ่นะคะก็จะมีลักษณะข้อถ้าเป็นข้อระยางก็ข้อก็จะอักเสบชัดเจน
ครับ
นะคะก็จะไม่แค่ปวดปวดตึงๆแต่พวกนี้ก็จะมีอักเสบชัดเจนนะคะแล้วก็โรคในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื้อรังก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะก็คือว่าอาการมักจะแย่สุดช่วงที่เราอยู่ไม่ได้ใช้งานเพราะว่าเรามีของเสียค้างอยู่ในข้อเพราะมีอักเสบ
ครับ
ไม่ได้เอาอาหารมาเลี้ยงไม่ได้มีการหมุนเวียนนะคะก็มักจะแย่ตอนที่หลังจากหลับไปแล้วนะคะ
ครับ
ตื่นนอนตอนเช้านั้นจะมากกว่าตอนกลางวันที่มีการขยับข้อ
ครับ
กลุ่มพวกนี้นะคะถ้าเป็นข้ออักเสบเรื้อรังเรามีการขยับข้อมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นหลังหรือข้อข้างนอกเนี่ยจะมีอาการดีขึ้น
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างกับพวกข้อเสื่อมซึ่งยิ่งใช้งานก็ยิ่งปวดนะคะก็จะมีความแตกต่างกัน
อ๋อ ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีอาการปวดเอ่อตอนที่แบบไม่ได้ใช้งานว่างั้นเถอะอยู่เฉยๆก็ปวดนะยิ่งตอนนอนยิ่งปวดเยอะก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อวินิจฉัยและรักษานะครับมาพูดถึงการรักษากันดีกว่าครับอาจารย์การรักษาเรามีแนวทางรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการรักษาที่แบบไม่ต้องใช้ยากับใช้ยานะคะการรักษาที่ไม่ใช้ยาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะคะเพราะเกิดว่าเป็นระยะที่มีการอักเสบอยู่เนี่ยนะคะข้อยังมีปวดบวมแดงร้อนอยู่เราก็จะให้แค่ขยับเบาๆเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนนะคะมีการเอาการอักเสบในข้อนะคะหมุนเวียนออกไปเอาอาหารต่างๆให้มาเลี้ยงแล้วก็รวมทั้งมีการลดอาการข้อฝืดติดตึงนะคะแต่แล้วก็เรื่องเรื่องของการรักษาด้วยยาเนี่ยค่ะก็จะบรรเทาอาการนะคะก็มียาต้านการอักเสบ
ครับ
ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะหรือเป็นยาแก้อักเสบพวกเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะถ้าเกิดในรายที่มีอาการรุนแรงยาวนานและคิดว่าคุมไม่ได้หรือต้องใช้ยากลุ่มนี้นานเนี่ยเราก็จะพิจารณายาปรับเปลี่ยนการดำเนินโรคนะคะเข้าไปเพื่อจะช่วยคุมโรคให้เข้าสู่ระยะสงบค่ะ
ครับ ครับ ครับก็สุดท้ายคือเราโรคนี้สามารถที่จะรักษาแล้วก็ควบคุมอาการได้นะครับป้องกันได้ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็ยังป้องกันไม่ได้นะคะแต่ว่ามีอันนึงที่อาจจะป้องกันได้ก็คือข้ออักเสบ reactive
อา
ข้ออักเสบ reactive เนี่ยเกิดจากการที่เขามีคือ ในในบางคนนะคะมีโอกาสในการเกิดโรคอยู่แล้วแต่ยังไม่เกิดโรคจนกระทั่งมีการติดเชื้อบางประเภทไปกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเนี่ย
ครับ
สับสน สร้างภูมิภูมิต้านทานมาทำร้ายข้อเหมือนอาการเขาเขาเข้าใจว่ามีการมีสิ่งลุกลามเข้ามาเขาจะต้องสร้างภูมิต้านทานไปทำร้ายนะแล้วก็เผอิญภูมิต้านทานนี้มันมีหน้าตาเหมือนกับข้อของเราก็เลยมีการทำร้ายข้อเกิดขึ้นร่วมด้วยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
การติดเชื้อกลุ่มนี้จะเป็นการติดเชื้อของทางเดินอาหาร
ครับ
กับบริเวณของอวัยวะสืบพันธุ์นะคะหรือระบบทางเดินปัสสาวะถ้าเราหลีกเลี่ยงการติดเชื้อกลุ่มนี้ได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะลดโอกาสในการเกิดข้ออักเสบ reactive ได้
อ๋อ
นะคะอันนี้นะคะก็คืออาจจะป้องกันได้
ครับ ครับ
ส่วนโรคอื่นนะคะปกติเนี่ย โรคอื่นในกลุ่มนี้เราจะเป็นแนวของการที่จะให้การวินิจฉัยเบื้องต้นแล้วก็เร่งด่วน
ครับ
นะคะเพื่อจะควบคุมโรคไม่ให้เกิดการทำให้โรคมีการอักเสบแล้วก็ดำเนินไปทำร้าย มีการกร่อนของกระดูกหรือเกิดข้อผิดรูปตามมาค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะรีบมารักษานะครับเพื่อไม่ให้ข้อผิดรูปแล้วก็เกิดเป็นนะครับความพิการตามมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับโรคข้อและกระดูกสันหลังอักเสบนะครับเป็นโรคที่พบบ่อยนะในคนทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินโรคไปจนถึงขั้นกระดาษที่ข้อผิดรูปได้นะฮะอาการที่บ่งชี้คือว่าอาการปวดตอนที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะเช่นตอนนอนอยู่นะครับนะฮะซึ่งอาการปวดเหล่านี้จะแตกต่างจากอาการปวดจากการปวดเมื่อยปกติคือบางอาการปวดเมื่อยปกติจะยิ่งใช้ยิ่งปวดนะฮะแต่ว่าอันนี้คืออยู่เฉยก็ปวดนะครับถ้าเกิดใครมีอาการดังกล่าวนะครับก็ควรจะรีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยนะครับและรักษาป้องกันรักษาข้อของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับอาจารย์และในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์แพทย์หญิงปวีณาเชี่ยวชาญวิศวกิจนะครับจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผู้ป่วยสูงวัยอายุ เก้าสิบสาม ปี ถ้าฉีดสีหัวใจจะมีอันตรายและผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหน และสามารถทำการรักษาด้วยวิธีนี้ได้หรือไม่ ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
การพิจารณาทำหัตถการมีข้อคำนึงหลายอย่าง ทั้งประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้รับ และผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ ผู้ป่วยแต่ละรายมีโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนได้ไม่เท่ากัน ขึ้นกับปัจจัยของผู้ป่วย แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ที่ดูแลค่ะ คำถามว่าสามารถทำการรักษาด้วยการฉีดสีได้หรือไม่ แพทย์จะดูว่าฉีดสีแล้วพบรอยโรคอะไร ควรทำการรักษาอย่างไร เช่น ถ้าสามารถทำบอลลูนหรือใส่ขดลวดได้ แพทย์อาจจะแนะนำให้ทำเลยในการฉีดสีครั้งเดียวกัน แต่ถ้ารอยโรคไม่เหมาะสมกับการใส่ขดเลือด เช่น สมควรผ่าตัด แพทย์จะแนะนำหลังเห็นลักษณะหลอดเลือดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี ก่อนหน้านี้มีรอบเดือน สี่สิบ วัน โดยประมาณไม่เคยมาตรงรอบ มีประจำเดือน เจ็ด วัน ประจำเดือนมามากในวันที่ สองถึงสาม ของการมีประจำเดือน ในปัจจุบันมีประจำเดือนติดต่อกันมาทุกวันตั้งแต่เดือนมกราคม เคยฉีดยาคุมชนิด สาม เดือนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วและไม่ได้ฉีดต่อ ในระหว่างที่ยาคุมมีผลมีเลือดออกเป็นเศษสีน้ำตาลในทุกๆวัน และฉีด เอช พี วี เข็มที่สามไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ประจำเดือนที่มาผิดปกตินี้ควรไปพบแพทย์หรือไม่ หรือเป็นผลข้างเคียงของยาคุมและจะหายไปเองคะ
การฉีดยาคุมจะทำให้มีเลือดออกผิดปกติได้ค่ะ แต่คุณฉีดเข็มสุดท้ายตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว และหลังจากนั้นไม่ได้ฉีดอีกเลย ถ้ายังมีเลือดออกผิดปกติ ก็ควรมาพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
เพศหญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพพนักงานออฟฟิศ นั่งทำงานประจำใช้แขนขวาเป็นหลัก มีอาการบวมที่ใต้รักแร้ข้างขวา สังเกตรักแร้สองข้างจะไม่เท่ากัน เวลากดหรือคลำจะเจ็บเล็กน้อย คลำแล้วไม่พบก้อนเลยทั้งเต้านมและใต้รักแร้ แต่เมื่อใช้แขนขวามากๆจะมีอาการเมื่อยๆร้าวๆลงมาที่แขนข้างที่รักแร้บวม และเมื่อยๆเกร็งๆไปที่หัวไหล่ข้างหลัง และลำคอเป็นบางเวลาอาการบวมของรักแร้ไม่เท่ากันเป็นมาหลายสัปดาห์แล้ว ส่วนอาการกดแล้วเจ็บ แขนหัวไหล่คอเมื่อยล้า เพิ่งเป็นได้สามวัน อยากทราบเบื้องต้นว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคะ อาการแบบนี้จะเป็นอะไรไหมคะ แล้วควรดูแลเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
น่าจะเกิดจากกล้ามเนื้อค่ะ การนั่งทำงานที่ผิดท่าจะทำให้กล้ามเนื้อล้า และมีการบิดตัวของหัวไหล่และช่วงอก ทำให้ดูเหมือนบวมขึ้นค่ะ แนะนำให้ทำท่ากายบริหารที่เป็นลักษณะการยืดเส้น หาดูได้ใน YouTube หรือลองท่ามณีเวชดูค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
หลานอายุหนึ่งขวบสองเดือน จากที่สังเกตพอกินนมหรือทานข้าวอิ่มแล้ว เห็นอาหารหรือของกินจะอาเจียนอาหารที่ทานไปแล้วออกมา อย่างนี้ผิดปกติหรือเปล่าคะ
ควรสังเกตปริมาณอาหารเช่น นม หรือข้าว หากรับประทานปริมาณมากและรับประทานเพิ่ม อาจเกิดอาการอาเจียนได้ และประเมินการเจริญเติบโต หากน้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์ อาจไม่ต้องมีการรักษาเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ลูกสาวอายุสามขวบมีอาการตาเหล่ โดยจะเหล่เฉพาะตอนเพ่งหรือจ้องดู โดยจะเหล่สลับข้างไปมา มีแนวทางการรักษาหรือปฏิบัติตนเช่นไรบ้างคะ
อาการตาเหล่เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น สายตาผิดปกติ กรรมพันธุ์ เส้นประสาทกล้ามเนื้อตาผิดปกติ หรืออาจเกิดจากไม่ทราบสาเหตุก็ได้ การรักษาจะรักษาตามสาเหตุ ถ้าไม่ดีขึ้นอาจต้องผ่าตัด แนะนำให้พบจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกล้ามเนื้อตา เพื่อหาสาเหตุและแนวทางการรักษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ครับก็ครบกันแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ